สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะทุกคนค่ะ เช้าบ่ายพี่น้องวันที่ 8 ตุลาคม 2567 พี่น้องหลังจากที่หยุดมานานนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่า FC จะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 30 ก่อนนะคะทุกคนหลุด หยุดมาโดนเติบพี่น้องเป็นอาทิตย์เลยนะคะทุกคนไม่รู้จะเข้าจะหลุดนะคะมาดูวันที่ 30 ก่อนนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าจะให้ 9 และ 8 เด่นรอบบ่ายจะให้ 0 และ 9 รอบเช้ามา 2 5 6 7 0 พี่น้องบึง เด่นรอบเช้าหลุดมาเข้าคู่ 0770 คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบบ่ายนะคะทุกคน มาไว้เถอะพี่น้องเด่นรอบบ่ายจะให้ 0 และ 9 มา 9 7 6 9 0 ดีที่ 9009 มานะคะทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นเลยนะคะเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้ามา 7 รอบบ่ายก็มา 7 2 หลุดนะคะทุกคนสำหรับวันที่ 30 เนาะค่ะ ทีนี้ใจก็จะพาทุกท่านไปลุ้นต่อวันที่ 8 วันอังคารเนาะค่ะทุกคน สำหรับวันที่ 8 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้รอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะทุกท่าน ได้ตัวเดียวกันกับวันที่ 30 เลยนะคะทุกคน 9 ค่ะพี่น้อง 90 99 93 97 96 95 89 80 83 88 87 86 ค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะทุกท่าน 0 ค่ะพี่น้อง 08 03 07 06 02 04 ค่ะ 9 นะคะ 90 99 98 93 97 96 ค่ะทุกคน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านโอ้ยังไม่จับคู่พี่น้อง เอาเร็วแอดมินก็ได้ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 9809 90 99 89 80 0 กับ 9 รอบบ่าย 08 90 99 98 นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้นะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ FC ดูเหลือรอบละ 4 คู่นะคะทุกคนวันนี้ ไม่ติดคู่ตัวเด่นวันหมดพี่น้องติดอยู่นะคะทุกคนค่ะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข 3 และเลข 8 เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 3 3 3 กับ 8 นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวันอยู่ที่ 3 และ 8 เป็น 93 98 ติดคู่ตัวเด่น 89 98 8 ค่ะ 83 88 ติดเลขเด่นประจำวันนะคะ 83 38 0 กับ 9 รอบบ่ายและ 3 กับ 8 เป็น 03 08 ติดคู่ตัวเด่น 08 80 9 ค่ะ 93 98 ติดคู่ตัวเด่น 98 89 นะคะทุกคน แล้วตะมักเนาะค่ะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดนะคะ แล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวัน พี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกเมื่อนะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องว่ามักคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคโชคมันหมานสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ